ได้ยัง เริ่มเลยไหม
Yeah, we're good.
โอเคจัดไปอ่ะ
ไม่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 
เฮ้ยเค
หยุดเถอะกูขอร้องละอย่าทำอะไรกูเลย หยุดเถอะหยุด
เฮ้ย หยุดปาก อย่าร้องด้วยโอเค ไม่ต้องร้อง มึงไม่มีทางเลือกแล้วไม่ต้องห่วงกูเลือกให้มึงแล้ว
ไป ไปไปกูทำอะไรกูวะทำอะไรกู
หลบไปหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวโดนลูกหลงเอานะ
ขอร้องขอร้อง ไม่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 กูบอก
เฮ้ยเงียบดิไว้ตุ๊ดกูจะเล็ง
ไม่ไม่ไม่
3 วันก่อนหน้านี้ Ubisoft ภูมิใจเสนอณเกาะสวรรค์อันป่าเถื่อน ที่ยังไม่มีการค้นพบ ผู้ชายคนหนึ่งคริสโตเฟอร์ มินพลัส จะประชิดเกาะอันแสนอันตรายแห่งนี้ โปรดติดตามการผจญภัยของเขา และนี่คือฝ่านรกไกลปืนเที่ยง พ่องสิมันต้องชื่อวัสลินโดยโมยัดปากกันต่างหาก ให้พวกคริสมินพาร์ทอยู่ที่นี่แล้ว เรามาถ่ายหนังบนเกม Assassin's Creed และ NCO
คริสนี่มัน Far Cry ภาค3นะภาค3ไม่
Far Cry 3อ๋อกูไม่ผิดนะไอ้พวกคริสมินพาร์ทอยู่ที่นี่แล้ว เรามาถ่ายหนังบนเกาะให้กับเกม Far Cry 2 Ubisoft ส่งผมมา
เออคริสนี่มัน Far Cry ภาค3นะภาค3
ภาค3
ใช่มันเป็นไตรภาค
ไอ้เหี้ย Ubisoft ส่งผมให้มาเอาชีวิตรอดในที่นี่3วันรู้ไหม กว่ากูจะรอดมาได้เนี่ย มันต้องฝึกออกมาจากรูขี้ก็ว่าเอ้ย รูขี้แม่เลยทีเดียวนะ กูสอนมึง แบรี่ปิด ไอ้เหี้ยนั่นซะคือสื่อสารนะ
กู
ชู
3 2 1ห้องมีเยอะ
ที่นี่เต็มไปด้วยฝูงลิงมากมายเลยนะครับ แล้วผมจะตามล่าลิงพวกนั้นแล้วก็ต่อยมันให้หน้ายับเลยพวกกูนี่หน้ายักษ์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแบรี่บอกมึงปิดวอกกี้ทอกกี้ไงไอ้เหี้ยคริสมึงแหกตาดูซิว่าใช่วอสื่อสารของกูได้ที่ไหนไอ้สัตว์
เฮสได้ยินไหมเพื่อน
เออ กูได้ยินมึงแล้วล่ะ
ได้ แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นพวกเราไหม
เออใช่ใช่เห็นนายแล้วนะนายอยู่บนเรือใช่ไหม
อยู่บนเรือครับโอ้โห
ไปบอกนึกว่าแก๊งอ่อมนะใช่ฉันเห็นนายแล้ว
เอาได้เปิดปาร์ตี้กันเลย
พ่องตาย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  แม่งสิ้นด้วย แม่ง พวกมันแม่งแดกเหล้าและบริการเอาข้าวหลามถูซาลาเปาชิบหายอยากอยู่ที่นั่นนี้อ่ะ ไอ้ตายสิมันซาลาเปาเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรของมึงวะเนี่ยจะจับเลนส์กล้องเนี่ยมันต้อง1,500 เหรียญเชียวนะเว้ย พูดแล้วเสียดายนมไอ้สัสเอ้ย แรกก็คือการเอาตัวรอดคือต้องการหาแหล่งน้ำถ้ามึงขาดน้ำภายใน3 วันมึงตายแน่ จริงดิ กูก็ไม่รู้เลยมากหรอกอย่าถามกูเลยดีกว่านะ พูดถึงกับน้ำที่มึงเหยียบเนี่ยนะสะอาดแม่งโคตรเลยเฮ้ยกูกำลังหาแหล่งน้ำสะอาดอยู่นี่เนี่ย มึงรวยนี่หว่าเห็นอะไรแม่งก็ perfect ไปหมด
เฮ้ย
Ubisoft จ้างกูมาทำไอห่านนี่ส่วนมึงแค่รับจ้างแบกกล้องซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกกูถูกจ้างว่าถ่ายเก่งเว้ย บิ๊กมาม่าภาค2เราจะเหมาะสำหรับมึงแล้วนะ เฮ้ยคริสเฮ้ยงูเฮ้ยแมลงสาบเฮ้ยแมงมุม
เฮ้ยไหนไหน ไหนไหนไหน
เฮ้ยตัวเหี้ยก็มีไหน เอาไส้กรองคืนไป
ตลกไหมสัตว์
เห็นไหมกูบอกแล้วว่าจะเจอแหล่งน้ำสะอาดนี่ รู้ไหมกูจะตั้งชื่อน้ำตกนี้ว่าอะไร จะตั้งชื่อว่าไอ้ควยแบรี่ไงล่ะ มันเป็นน้ำจืดที่หอมหวานที่สุดในโลกเลยจะบอกให้ คริส ขอร้องละอย่ามาตอนนี้กูกำลังเหนื่อยเข้าใจไหมคริสมึงแหกตาดูไอ้เหี้ยกูกำลังอารมณ์ดีเนี่ย
อะไรของมึง
อะไรวะเฮ้ย เลือด เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส <laughs> นี่มึงแดกซากน้ำเหี้ยจากศพนี่เหรอ <laughs> โอเคพวก ยังไงเดี๋ยวอย่าเอาคลิปนี้ลงเน็ตเด็ดขาด <laughs> กูสัญญากูจะรีบเอาไอ้สัตว์เอ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะ เฮ้ยนี่มันกวางใช่ไหมน่ะ เฮ้ยกวางเป็นคนนะ เฮ้ยกวางแน่ๆมันต้องไปดูเลยเฮ้ยดูนั่นดูนั่นดูนั่น เฮ้ยนั่นมัน คนทะลุกวางนี่หว่าโอ้ตื่นตาตื่นใจ พระเจ้า โอ้ คุณครับ ได้โปรด ได้โปรดอย่าฆ่าผมเลย ไอ้เชี่ยแม่งอะไรไอ้เหี้ย ฉันบอกนะและยังถึงนิยามของ ความวิกลจริต